สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้จ๋ามีแนวทางเอามาฝากอีกแล้วนะคะสำหรับแนวทางของจ๋าในวันนี้เนาะมันจะมีนะคะชุดตัวเลขนะคะในเมื่อนะคะว่า79เนาะมาแรงนะคะตอนนี้นะคะ แต่ณวันนี้นะคะดันมีอีกหนึ่งชุดที่มาแรงมากกว่าแซงทางโค้งนะคะ แล้วอีกอย่างนึงนะคะที่หลายท่านบอกว่า ตอนนี้นะคะลอตเตอรี่ชุดไหนเนาะที่ขายแพงที่สุด วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาฝากเนาะ15 ใบนะคะ 2,400 นะคะ15 ใบ 2,400 ตามความจริงว่าถ้าหวยชุดอ่ะเขาจะ แยกพิกัดนะคะ ว่าการขายหวยชุดอ่ะขายแบบว่าชุดใหญ่อ่ะจริงๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยอยากให้ขายนะคะ เพราะว่ารางวัลที่1มันไม่กระจายนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะมาให้ดูว่ามีเลขไหนบ้างนะคะที่15 ใบ 2,400 นะคะ จ๋าก็ไม่รู้หรอกว่าเด็ดมาจากไหนหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเขาอ่ะได้บอกเอาไว้จ๋าก็เลยเอามาฝากเฉยๆแค่นั้นนะคะ อันนี้นะคะอยากให้เพื่อนๆอ่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ อ่ะ มาดู หลังจากนะคะที่ก่อนว่าหวยดังเลขดังอ่ะมันจะออกมาใช่ไหมแล้วนะคะ หลังจากนั้นอ่ะ2 วันอ่ะก่อนที่จะสรุปเจ้าจะสรุปออกมาแล้วอ่ะ เขาอั้นนะคะเขาอั้นแล้วเขาส่งคืนหมดเลยนะคะตัวเลขที่เขาอั้นแล้วเขาส่งคืนนะคะนั่นก็คือ652 952 2552นะคะ3ชุดนี้นะคะ3ตัว2ชุด2ตัว1ชุดเนาะ ที่เขาอั้นนะคะ652มันเป็นเลขของแม่น้ำหนึ่ง952มันจะเป็นเลข6กับของแม่น้ำหนึ่งและไปตรงกับไหโบราณด้วยนะคะเลขไหโบราณงวดที่แล้วเขาให้โชคได้โชคกันเยอะ2552ก็เป็นเลขชุด2ตัวที่ตัดออกมานั่นเองนะคะอันนี้นะคะส่งหลังหวยออกนะคะก่อนสรุป2วันอ่ะ เขาไม่รับ เราก็ไม่แคร์นะคะเขาไม่รับเราก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะแต่ว่าตอนนี้ลอตเตอรี่หาซื้อยากนะคะ ถ้าหากนะคะว่า ตอนนี้นะคะเลขนะคะสวนกระแส เลขดังนะคะ เลขดับนะคะขาด 100,000% ส่วนเราจะสวนกระแสเลขดังนะคะนั่นก็คือ จะให้รวยอ่ะ ลองดูนะคะ56อันนี้เขาคือว่าจากก็ไม่ได้ confirm หรอกก็เขาให้มาก็เลยจัดมาให้นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่เราจะพิจารณาแล้วก็หากชอบเนาะก็ลองดูนะคะลองเอาไว้ลุ้นโชคกันดูนะคะอ่ะมาดูนะคะชุดนี้ เขาบอกไว้นะคะว่างวดที่แล้วตรงๆเลยจ้านะคะอันเนี้ยจ๋าก็ไม่รู้เนาะว่าตรงจริงไหมเพราะว่าจ๋าไม่เจองวดนี้นะคะเขาให้มา จ๋าก็เลยเอามาจัดให้เพื่อนๆเนาะเผื่อว่าเพื่อนๆน่ะจะเอาไปลุ้นนะคะ งวดที่แล้วอ่ะเขาให้มา385ไง2ตัว8558เขาให้มานะคะสำหรับงวดที่แล้วงวดนี้เขาก็เลยจัดให้มาอีกนะคะตรงๆนะคะก็ไม่แน่หรอกว่า ตรงจริงไหมนะคะเขาให้มา378 2ตัว7887เนี่ยเขาให้มาอันนี้งวดที่แล้วอันนี้งวดตอนนี้นะคะปัจจุบันแล้วเขาก็บอกไว้นะคะมันมีบางท่านเนาะเขาบอกว่า 7997อ่ะมันมาแรงมาก ก็ซื้อไว้เต็มที่เลยนะคะซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เต็มที่แต่ไงนะคะเปลี่ยนมาเป็นเลข7887นะคะอันเนี้ย จ๋าก็ อยากให้เพื่อนๆอ่ะอย่าพึ่งเลยนะคะเพราะว่ามันเหลืออีกตั้ง2วันเนาะก็รอสรุปก่อนนะคะว่าผลสรุปอะเลขไหนมันจะมาแรงมาดังนะคะมาเด็ดที่สุดตอนนี้นะคะ อ่ะมาดูนะคะที่จ๋าเคยบอกไว้ว่าลอตเตอรี่ที่เขาขาย15ใบ 2,400 ที่จริงอ่ะความเป็นจริงแล้วอ่ะชุดอ่ะเขาจะขายแค่ใบละ100แต่ความจริงรัฐบาลเขาให้ขายแค่80ใช่ไหมแต่ว่ามันยังก็คงมีอยู่จ๋าก็ไม่รู้เนาะว่าพิกัดไหนนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่า15ใบ 2,400 เราก็ ลองดูลองหาซื้อดูว่ามันจะมีไหมแต่ณตอนนี้คงไม่มีแล้วแหละแล้วก็จ๋าก็ไม่รู้ด้วยว่าเลขอ่ะมันดังมาจากไหนแต่ว่า1ชุดอ่ะเขาขาย 2,400 เดี๋ยวเรามาดูกันมีเลขไหนบ้าง ชุดแรกนะคะที่ เขาบอกไว้นะคะ ชุดแรกเลย726นะคะชุดบนนะคะ726 286นะคะชุดที่2 286ชุดที่3 456นะคะ456อันเนี้ยนะคะ3ชุดมันมีทั้งหมดอ่ะ6ชุด มันมีทั้งหมด6ชุดเนาะจากก็ไม่รู้นะคะว่า มันดังมาจากไหนมันเด็ดมาจากไหนเนาะแต่เขาบอกไว้นะคะว่า15ใบนะคะ 2,400 เนาะก็ ถ้าใคร หาเลขเนี้ยคือว่าหาลุ้นหาลอตเตอรี่อ่ะเหมือนอย่างพิกัดหล่มสักอย่างเงี้ยใครไปหา ไปหาแล้วมีไหมอะไรประมาณนี้แต่ถามจ๋าเนาะจ๋าไปดูมาแล้วไม่มีนะคะตามแผงเนาะไม่มีนะคะ อ่ะ ตัวต่อมา ชุดต่อมานะคะทั้งหมดอ่ะ6ชุดนะคะชุดต่อมานะคะชุดบน056นะคะ 126 426นะคะอันเนี้ยนะคะ อันนี้อีก3ชุด นะคะมันทั้งหมดอ่ะ6ชุด ตัวเลขทั้งหมดอ่ะ6ชุดแต่จ๋าก็ไม่รู้ไงว่า เลขอ่ะมัน เป็นชุดไหนแล้วก็ มาชุดไหนอ่ะประมาณนี้จ๋าก็เลย แต่ถ้าถามถึงความเป็นจริงว่า56อ่ะความจริงแล้ว56นี่ มันดังมันมาจากเลขของแม่น้ำหนึ่งด้วยนะคะเขาให้ฟันอ่ะเขาให้อัดเน้นๆนะคะอันเนี้ยก็เลย จัดมานะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะเอาไปลุ้นกัน ถ้าหากนะคะมีโชคร่วมกันน่ะ จับตัวไหนมันก็ได้โชคกันเหมือนกันทุกคนนะคะอันเนี้ยจาก confirm ได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งชุดที่จ๋าอยากฝากไว้นะคะเอาไว้ให้เพื่อนๆไว้ลุ้นกันนั่นเองเนาะ ใครนะคะที่ได้ติดตามอยู่นะคะ ไม่พูดมากเจ็บคอขอแค่คำขอบคุณชุดนี้นะคะก็ถามว่าเคยให้โชคไหมเคยให้นะคะ845 845 45 54 23 26 84 17นะคะ3ตัว1ชุดนะคะ2ตัวนะคะ5ชุด3ตัว1ชุด2ตัว5ชุดอันเนี้ยก็ลองดูนะคะลองจัดดูเพราะว่าเลขแนวทางเลขอ่ะมันมาจากหลายทิศทางจ๋าก็ไม่รู้หรอกว่า แนวทางไหนที่มาไหนที่มันจะเด็ดที่ว่าเอาไปลุ้นโชคแล้วอ่ะมันจะได้โชคถ้ารู้เนาะจ๋าก็คงรวยไปแล้วดังนั้นเนาะจ๋าก็เลย อยากฝากเพื่อนๆไว้นะคะว่า ตัวเลขทุกตัวเลขอ่ะมันมีที่มาแล้วก็อยู่ที่เราจะนำตัวเลขอ่ะไปลุ้นโชคก็อยู่ที่ดวงด้วยนะคะ ดังนั้นเนาะวันนี้ก็อย่าลืมนะคะตัวเลขที่จ๋านำมาฝากเอาไว้ลุ้นกันวันนี้14แล้วนะคะเหลืออีก2วันนะคะ2วันเราจะได้มาลุ้นตัวเลขกันแล้วนะคะ ชุดแรกนะคะนั่นก็คือ ส่งก่อนวันส่ง หลังหวยออกอ่ะได้2วันคือว่าผลฉลากกินแบ่งออกมาเนาะ2วันอ่ะเขาก็ ไปหาซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรเงี้ยแต่กระแสมันมาแรงว่า คือว่าเขาไม่เอาแล้วเขาไม่รับนะคะคือเขาไม่รับ ก็หาลอตเตอรี่มันก็ไม่มีอย่างลอตเตอรี่เองอ่ะมันก็หาซื้อไม่ได้นะคะ6 2 5 9 5 2นะคะ6 5 2 9 5 2เนาะ2 5 5 2ชุดเนี้ยนะคะมัน เรียบร้อยไปเลยนะคะ แล้วก็ ชุดของพี่กุลเลขดับมงคลนะคะก็คือว่าเขาให้มาเนาะจะได้รวยๆกันไปเลย56นะคะ งวดนะคะงวดที่2งวดที่แล้วให้ตรงๆนะคะงวดที่แล้วอ่ะจะตรงนะคะ แต่ว่าจ๋าไม่เห็นไง จ๋าก็เลยไม่ได้เอามาฝากนะคะแต่ว่างวดนี้เห็นมาจ๋าก็เลยเอามาฝากนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วงวดที่แล้วเขาให้5885นะคะ385เนาะผิดแต้มเดียวผิด3กับ2เนาะ งวดนี้เขาให้มา378นะคะแล้วก็8778ซึ่งทีแรกอะเลขดังอะนั่นก็คือ79นะคะแต่ว่ามันมีดังที่สุดอีกนะคะอันนี้ก็ลองลุ้นดูลอตเตอรี่นะคะอย่าลืม15ใบ 2400 หาซื้อได้เลยนะคะแต่ว่าจ๋าคงไม่เอาแล้วนะคะเพราะว่าแพงจัดเนาะ แพงมากเลยนะคะ 2400 เลยเนาะ สำหรับสุดท้ายนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยเป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลนะคะ16นี้เจอกันนะคะที่หล่มสักนะคะใครอยากเจอจ๋าเนาะก็ ทักมาทาง Facebook นะคะ Facebook ของจ๋านั่นก็คือสศิธรชาอุ่นภาษาอังกฤษนะคะสศิธรชาอุ่นอันนี้เป็น Facebook ส่วนตัวของจ๋านะคะยังไงก็ขอให้โชคดีกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ